สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะครับ ก่อนหน้านี้เผลอไปยกของหนัก ปรากฏว่าหลังยอกหลังเดี้ยง เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย ไม่สามารถที่ลุกขึ้นมานั่งได้ เพราะมันปวดทรมานมาก ทนที่จะลุกขึ้นมานั่ง นั่งเสร็จจะยืน ปรากฏว่าก็ยืนไม่ได้เหมือนกัน มันปวด ต้องค่อยๆยืด ต้องเดินหลังค่อมๆ เป็นอย่างเงี้ยอยู่ 3-4 วัน อาการก็ไม่ดีขึ้น ก็เลยมีผู้แนะนำให้ลองทานดูดีบูนดู ก็รีบตัดสินใจทันทีเลย ก็ซื้อดีบูนมาลองทาน ปรากฏว่าทานได้ 3-4 วันแค่นั้นเอง อาการปวดค่อยทุเลาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย หลังจาก ที่ดีขึ้นแล้วก็เลยไม่รอช้า ซื้อมาทานต่อ ตอนนี้ทานได้ 2 กล่องแล้ว อาการปวดต่างๆเนี่ยเกือบจะหายสนิทและสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ลุกนั่งเดิน สามารถทำได้เหมือนปกติและเกือบ 100% ก็เลยอยากจะแนะนำ สำหรับใครที่มีปัญหาปวดหลังปวดเอว ให้ใช้ดีบูนแบบผม ซึ่ง ได้ผล ดีอย่างแน่นอนครับ